เสียงรู้สึกที่เล่นน้ำเพราะว่าอยากถ่ายวิดีโออ่ะ
แหมมันก็ต้องเล่นบ้าง
พูดพูดหน่อยพูดเดิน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 ไล่น้ำมา เดี๋ยวเดินช้าๆเดินช้าเดินริมเสียเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกเดินเข้ามา
ตอน สวยหรือยังอะคะ
สวยแล้วครับ
หุย ตอนนี้นะคะเรามาถึงหาดลูกลมแล้วค่ะเป็นอีกฟากหนึ่งที่เรานั่งรถข้ามกันมานะคะแป๊บเดียวไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำเราจะมาเห็นน้ำใส กว่าเกาะแสมนะคะพี่โอเกาะเลยนะคะ เกาะเมื่อกี้อะไรนะคะที่เรามาคะ
กับพ่อกับแม่
ไม่ใช่เกาะแสมแสนนะคะ
กับแม่
ไม่ใช่เกาะอะไรนะ เกาะแสมแสน พี่วุ้นเกาะเมื่อกี้เกาะอะไรนะ แสมแสนอะไรนะ แสมสารสานะตอนนี้นะคะเราข้ามมาจากเกาะแสมสารมาที่เกาะอะไรวะตรงนี้เกาะอะไรเนี่ยฮะ หาดลูกลมค่ะเรามาจากเกาะแสมสารมาที่หาดลูกลมตอนนี้น้ำใสมาก ลองแพลนกล้องออกไปสิคะพี่โอน้ำใสจริงๆเพราะว่าธรรมชาติน่าจะยังเต็มที่อยู่อะค่ะ ดูคนเล่นน้ำนะคะใสจริงๆน้ำใสมากเลยอะ เสียดายจังเลยไม่ได้ลงอะชอบมากเลยอะ ครั้งหน้าเรามาอีกดีกว่ามาค้างก่อนนะพี่โอเนอะ
อยู่มุมนี้มุมนี้สวยกว่ามุมนี้สวยกว่า
เหรอ
เอออยู่ฝั่งนี้ ค้างได้ที่ไหนแล้วเขา
ก็ค้างลูกที่นู่นไง
พูด
หาดลูกลมค่ะตอนนี้หาดลูกลม
ยืนดีๆยืนดีๆยืนสวยๆหน่อยยืนสวยๆหน่อย
หาดลูกลมนะคะตอนนี้เรามาที่หาดลูกลม มันเป็นแค่อีกฟากเดียวแต่น้ำใสแจ๋วเลยตอนนี้คนเล่นน้ำกันเยอะเลยนะคะแต่ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนแต่ธรรมชาติมันดูแบบ สมบูรณ์จริงๆค่ะที่นี่อยากให้ทุกคนได้มาเที่ยวกับเรานะคะที่สัตหีบนะคะ เฮ้ย โอ้ยพี่โอน้ำใส ครั้งหน้ามาเล่นทุกคนเลยเหอะ อยากเล่นน่ะ เต้ยไปเล่นนี่น้ำใสแจ๋วเลยเต้ย